อาหารเร่งการเผาผลาญไขมันและลดพุงอย่างเร่งด่วน อาหารช่วยเพิ่มเผาผลาญไขมัน กระตุ้นระบบเผาผลาญ ยิ่งกินยิ่งเผาผลาญ ยิ่งกินยิ่งผอม อาหารที่ช่วยในการเผาผลาญไขมันในร่างกายของเราได้เป็นอย่างดี เร่งการเผาผลาญพลังงาน ช่วยให้ลดน้ำหนักได้ผลดีมากยิ่งขึ้น เรามาดูความมหัศจรรย์ของอาหารเร่งเผาผลาญต่อไปนี้กันเลยค่ะ ว่าได้ผลดีสุดยอดแค่ไหน 1. กาแฟ กาแฟพบว่ามีสารสำคัญคือคาเฟอีนที่ช่วยให้สุขภาพจิตดีขึ้น ช่วยให้อารมณ์ดีขึ้น โดยงานวิจัยพบว่าดื่มกาแฟก่อนออกกำลังกาย คาเฟอีนจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกายได้ดีขึ้น และยิ่งไปกว่านั้นคือ คาเฟอีนในกาแฟเป็นตัวช่วยเร่งการเผาผลาญพลังงาน ช่วยเผาผลาญไขมันในร่างกายได้ดีเพิ่มมากขึ้น รวมทั้งช่วยลดความอยากอาหารได้ดีอีกด้วย มีงานการวิจัยพบว่าผู้ที่ดื่มกาแฟก่อนออกกำลังกาย 1 ชั่วโมง จะสามารถเผาผลาญพลังงานในร่างกายได้มากกว่าเดิมเกือบ 2 เท่าตัว และสามารถออกกำลังกายได้นานมากขึ้น 17% เมื่อเทียบกับกลุ่มผู้ที่ไม่ได้ดื่มกาแฟ และโดยรวบรวมผลสรุปจากงานวิจัย 3 ชิ้น ผลสรุปพบว่าดื่มกาแฟ 3 ถ้วยต่อวันทำให้ร่างกายสามารถเผาผลาญพลังงานได้มากขึ้นถึง 100 แคลอรี่ต่อวันอีกด้วย และนอกจากนี้นักวิจัยยังพบอีกว่าคาเฟอีนเป็นตัวสำคัญช่วยเร่งการทำงานของระบบเมตาบอลิซึมได้มากขึ้นถึง 11% เลยทีเดียว กาแฟปริมาณแนะนำเพื่อเกิดผลดีต่อสุขภาพร่างกาย คือดื่มไม่เกินวันละ 2-3 แก้วต่อวันค่ะ 2. ชาเขียว ชาเขียวช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันได้ดี เพราะปัจจุบันมีการค้นคว้าวิจัยจากนักวิทยาศาสตร์พบว่าสารในชาเขียว ชื่อคาเทชิน โดยสารตัวนี้ช่วยเผาผลาญพลังงาน ช่วยเร่งเผาผลาญไขมันหน้าท้อง กำจัดไขมันในร่างกาย และยังสามารถหยุดการสร้างไขมัน จึงช่วยลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดี มีงานวิจัยหลายชิ้นที่ยืนยันชัดเจนว่าสารคาเฟอีนและคาเทชินที่ได้จากใบชา ช่วยเร่งการทำงานของระบบเมตาบอลิซึมในร่างกาย นักวิจัยพิสูจน์แล้วพบว่าผู้ออกกำลังกายที่ดื่มชาเขียว 4 แก้วต่อวัน ระยะเวลา 3 เดือน จะมีไขมันรอบตัวรอบเอว น้อยกว่าผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มคาเฟอีนชนิดอื่น และมีอีกงานการวิจัยพบว่าอัตราการเผาผลาญไขมันในขณะปั่นจักรยานเพิ่มขึ้นได้ถึง 17% สำหรับกลุ่มคนที่ได้รับชาเขียวเมื่อเทียบกับอีกกลุ่มที่ไม่ได้รับชาเขียว ฉะนั้นถ้าหากอยากผอมหุ่นดีและสุขภาพดีด้วย ควรหันมาดื่มชาเขียวด่วนๆกันเถอะค่ะ แนะนำชาเขียวปริมาณเพื่อสุขภาพดีคือ 1-4 แก้วเล็กๆต่อวัน 3. ชาอู่หลง ชาอู่หลงเป็นอาหารช่วยเร่งการเผาผลาญไขมัน เพราะเนื่องจากมีคาเฟอีนและคาเทชินในชาอู่หลง มีงานวิจัยหลายชิ้นที่ยืนยันชัดเจนว่าสารคาเฟอีนและคาเทชินที่มีอยู่ในใบชาช่วยเร่งการทำงานของระบบเมตาบอลิซึมได้ โดยนักวิจัยแนะนำให้ดื่มชาเขียวและชาอู่หลงทั้งสองอย่างนี้เป็นประจำ และช่วยลดไขมันในร่างกาย เพราะจากการศึกษาพบว่าดื่มชาทั้งสองชนิดนี้ช่วยร่างกายเร่งการทำงานของระบบเมตาบอลิซึมได้มากถึง 4-10% หรือพูดง่ายๆคือแค่ดื่มชาสองชนิดนี้ก็ช่วยเพิ่มเผาผลาญพลังงานในร่างกายได้มากขึ้นถึง 100 แคลอรี่ต่อวันแล้วนั่นเอง โดยไม่ต้องทำอะไรอีกเลย และมีงานวิจัยที่พบว่าการดื่มชาอู่หลงสามารถเพิ่มอัตราการเผาผลาญแคลอรี่ได้มากกว่าชาเขียวถึง 2 เท่ากันเลย จึงสรุปว่าชาอู่หลงมีคาเฟอีนและคาเทชินช่วยลดน้ำหนักและช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานได้ดีมากจริงๆ 4. Apple Cider Vinegar Apple Cider Vinegar คือน้ำส้มสายชูที่เกิดจากหมักแอปเปิลสด โดยพบว่าใส่ apple vinegar ลงในมื้ออาหาร จะช่วยเผาผลาญพลังงาน ช่วยลดไขมันในร่างกาย ช่วยลดไขมันหน้าท้องได้ โดยมีงานการวิจัยได้เปิดเผยว่าน้ำ apple cider vinegar ยังช่วยลดความอยากอาหาร ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ คือเป็นตัวช่วยในการลดน้ำหนัก เพราะมีกรดแอซิติก ช่วยเพิ่มอัตราเผาผลาญไขมันนั่นเอง และยังมีสารสำคัญคือเพคติน ซึ่งเป็นไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำได้ จึงสามารถดูดซับน้ำตาลและไขมันไม่ให้ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายอีกด้วย หลายผลงานการวิจัยในต่างประเทศพบว่าช่วยลดไขมันสะสมที่พุง โดยรับประทานแอปเปิลไซเดอร์ 2 ช้อนโต๊ะทุกวันเป็นเวลา 12 สัปดาห์ ปรากฏว่าน้ำหนักลดลง 1.7 กิโลกรัม และมีระดับไขมันในร่างกายลดลง 0.9% จึงแนะนำให้รับประทานน้ำส้มแอปเปิลไซเดอร์ 1 ช้อนชา ผสมน้ำ 1-2 แก้ว ก่อนมื้ออาหาร น้ำหนักตัวจึงลดลงตามมาได้อย่างแน่นอน 5. น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น เป็นอาหารช่วยเร่งการเผาผลาญไขมัน เนื่องจากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น คือกรดไขมันอิ่มตัว เป็นไขมันชนิดดี เมื่อรับประทานเข้าไปแล้วจะถูกเร่งเผาผลาญได้ดี ช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงาน ป้องกันไม่เกิดไขมันสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกาย และช่วยเรื่องการลดน้ำหนักได้ดีอีกด้วย มีงานวิจัยทดลองให้ผู้ที่เป็นโรคอ้วน ใส่น้ำมันมะพร้าวในมื้ออาหาร 2 ช้อนโต๊ะต่อวัน พบว่าสามารถลดไขมันรอบเอวได้เฉลี่ย 1 นิ้ว โดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอาหารอื่นใด และไม่ได้ออกกำลังกายใดๆเลยอีกด้วย นอกจากนี้นักวิจัยยังพบอีกว่ากลุ่มผู้ทดลองที่น้ำหนักเกิน เมื่อรับประทานน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น วันละ 30 มิลลิกรัม พบว่ามีขนาดรอบเอวลดลงอย่างเห็นได้ชัดหลังจบการทดลองนั่นเอง จึงแนะนำโดยน้ำมันมะพร้าวควรรับประทานคือ 3-4 ช้อนชาต่อวัน 6. น้ำมันมะกอกสกัดเย็น น้ำมันมะกอกสกัดเย็น มีการค้นพบว่าน้ำมันมะกอกมีไตรกลีเซอไรด์ที่ต่ำ สามารถช่วยเพิ่มไขมันดี และกระตุ้นหลั่งฮอร์โมนซึ่งช่วยให้เรารู้สึกอิ่ม ที่ช่วยกระตุ้นเร่งระบบการเผาผลาญไขมันในร่างกาย ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น จากการทดลองผลลัพธ์ที่ได้คือ ผู้บริโภคอาหารที่มีน้ำมันมะกอกจะมีน้ำหนักตัวลดต่ำลงมากกว่าผู้บริโภคอาหารไขมันต่ำชนิดอื่นซะอีกด้วย และงานวิจัยที่พบแล้วว่าน้ำมันมะกอกช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงาน และช่วยลดไขมันในร่างกาย และยังพบอีกว่าการเพิ่มน้ำมันมะกอกเข้าไปในมื้ออาหารสามารถช่วยเพิ่มการเผาผลาญแคลอรี่อย่างเห็นได้ชัด เราจึงควรรับประทานน้ำมันมะกอกเป็นประจำ เช่น โรยหน้าสลัด ทานคู่กับสลัด ผักผลไม้ โดยน้ำมันมะกอกแนะนำรับประทานคือวันละไม่เกิน 1-2 ช้อนโต๊ะต่อวันค่ะ 7. โยเกิร์ต กรีกโยเกิร์ตถูกยกให้เป็น superfood ที่ดีที่สุด กรีกโยเกิร์ตต่างกับโยเกิร์ตธรรมดาทั่วไปคือ มีสารอาหารดีเยอะมากกว่า และให้โปรตีนมากกว่ามากเกือบ2เท่าเลย กรีกโยเกิร์ตจึงช่วยสร้างมวลกล้ามเนื้อให้ร่างกายได้ดีกว่า ทำให้ลดไขมันลงอย่างได้ผล โดยไม่กลับมาอ้วนอีก งานวิจัยที่จัดทำขึ้นปีล่าสุดพบว่ารับประทานกรีกโยเกิร์ตสามารถสร้างมวลกล้ามเนื้อและลดไขมันได้มากกว่าอีกกลุ่ม ดังนั้นจึงควรรับประทานกรีกโยเกิร์ตปริมาณเท่ากับงานวิจัยนี้ นั่นก็คือ วันที่ออกกำลังกายควรรับประทานกรีกโยเกิร์ตครั้งละ 200 กรัม 3 ครั้งต่อวัน และวันที่ไม่ได้ออกกำลังกาย ควรรับประทานกรีกโยเกิร์ตครั้งละ 150 กรัม 2 ครั้งต่อวันนั่นเอง และแนะนำให้รับประทานกรีกโยเกิร์ตแบบเต็ม full fat เพราะเนื่องจากช่วยป้องกันการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อในช่วงลดน้ำหนักได้ดีมากกว่า 8. ปลา ปลาที่มีไขมันสูง ปลาทะเล ปลาทะเลน้ำลึก เช่น ปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาแมคคอเรล ปลาเนื้อขาว เป็นต้น ปลาที่มีกรดไขมันโอเมก้า 3 เป็นกรดไขมันที่ดีต่อร่างกาย เป็นอาหารช่วยเร่งเผาผลาญไขมันในร่างกายออกไปได้ด้วยดี และปลาเป็นโปรตีนชั้นเยี่ยม เป็นโปรตีนปริมาณสูงที่ย่อยง่าย ร่างกายจึงดูดซึมไปใช้ได้ง่ายกว่า ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ และเนื่องจากปลาเป็นโปรตีนที่ดีปริมาณสูง ต้องใช้การเผาผลาญสูง ทำให้ร่างกายต้องใช้พลังงานมากในการเผาผลาญ จึงช่วยเผาผลาญไขมันได้ดี มีงานการวิจัยพบว่ากลุ่มผู้รับประทานโอเมก้า 3 จะมีไขมันลดลง 0.5 กิโลกรัม และมีการหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลลดน้อยลง ซึ่งฮอร์โมนนี้ทำให้ไขมันสะสมเพิ่มมากขึ้น และโอเมก้า 3 จากปลาช่วยกระตุ้นฮอร์โมนเลปติน จึงช่วยกระตุ้นการเผาผลาญของร่างกาย ฉะนั้นเพื่อสุขภาพที่ดีควรได้รับกรดไขมันโอเมก้า 3 ในปริมาณ 100 กรัม อย่างน้อย 2 ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อช่วยเผาผลาญลดไขมันลงได้อย่างรวดเร็วขึ้นด้วย 9. ไข่ ไข่เป็นอาหารช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันและลดความอ้วนได้ดี ไข่คืออาหารสุดยอดสำหรับผู้กำลังลดน้ำหนักเลยล่ะค่ะ งานวิจัยหลายชิ้นพบว่าไข่เป็นแหล่งรวมโปรตีนที่ดี คุณภาพสูงช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานได้ถึง 20-35% การวิจัยค้นพบว่าไข่เป็นโปรตีนชนิดดีคุณภาพสูง เมื่อร่างกายได้โปรตีนชนิดดีเข้าไป จะต้องใช้พลังงานในการเผาผลาญสูง ทำให้เกิดการเผาผลาญมากขึ้น ดังนั้นการรับประทานไข่ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ หรือรับประทานไข่สัปดาห์ละ 6-10 ฟองต่อสัปดาห์ เพื่อช่วยเร่งกระบวนการเผาผลาญไขมัน อัตราเผาผลาญพลังงานให้กับร่างกาย และเพื่อสุขภาพที่ดีมากขึ้นนั่นเอง 10 เวย์โปรตีน เวย์โปรตีนมีคุณสมบัติช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญของร่างกาย โดยกระตุ้นดึงพลังงานออกมาใช้ในการเผาผลาญมากขึ้น กระตุ้นหลั่งฮอร์โมนทำให้รู้สึกอิ่มเร็วขึ้นได้นั่นเอง ที่สำคัญเวย์โปรตีนจึงช่วยเพิ่มการเติบโตของมวลกล้ามเนื้อที่ดีแข็งแรงให้กับร่างกาย ยิ่งดีกว่านั้นคือเวย์โปรตีนช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญไขมัน และช่วยในเรื่องการลดน้ำหนักอีกด้วย และมีอีกหนึ่งงานวิจัยที่พบว่าเวย์โปรตีนช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงาน และอัตราเผาผลาญไขมันได้มากกว่าโปรตีนชนิดอื่นๆ นั่นเอง ผู้ต้องการลดน้ำหนักช่วงเวลาดีที่สุดของการดื่มเวย์โปรตีน คือหลังจากออกกำลังกาย 30-60 นาที เพราะโดยลดไขมันออกไป กลายเป็นกล้ามเนื้อที่ดี เพิ่มเข้าแทนที่ไขมันทำให้รูปร่างดีขึ้น กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น รูปร่างหุ่นกระชับดีขึ้น ได้สัดส่วนตามที่ต้องการค่ะ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆ คนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทอง เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ